สวัสดีครับ พบกันในรายการ Cereal ใส่ไข่กับผมวุฒิวงศ์เสริญอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมคิดถึงเรื่องที่ฟังมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้ง บอกว่ามีเศรษฐี ในเมืองคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหนี้คนเกือบทั้งเมือง แล้วก็มีชาวนากับลูกสาวของเขานะครับ ซึ่งต่อมาชาวนากับลูกสาวของเขาเนี่ยก็ได้มาเป็นคริสเตียน แล้วก็วิงวอนกับพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาที่จะปลดหนี้เขา ก็ดูแล้วมันไม่มีทางอะไรเลย แต่ที่มากไปกว่านั้น เจ้าเศรษฐีคนนี้นะก็ดันมาหลงรักลูกสาวของ ชาวนาคนนี้เพราะว่าสวยมาก
โอ้
ก็พยายามจะมาขอลูกสาว แล้วบอกว่าถ้ายกลูกสาวให้จะยกหนี้ให้หมดเลย แต่ชาวนาก็รู้ว่าลูกสาวก็ไม่ชอบก็เลยไม่ตกลง มีอยู่วันหนึ่งเศรษฐีก็กดดันมาก แล้วก็เชิญสองพ่อลูกนี้ไปที่บ้าน แล้วก็บอกว่าถ้ายกลูกสาวให้เรานะ แต่งงานกับเราเราจะดูแลลูกสาวอย่างดี แล้วจะปลดหนี้แล้วก็จะดูแลท่านเป็นอย่างดี แต่สองพ่อลูกก็ตัดสินใจจะไม่แต่งงานกับเศรษฐี เศรษฐีก็บังคับบอกว่าเอาอย่างนี้ ออกอุบายว่าจะให้ ในสนามหญ้ามีก้อนหินเยอะมาก ก็บอกว่าเดี๋ยวเอางี้นะ เดี๋ยวจะเอาก้อนหินใส่ลงไปในถุง เป็นสองสี สีขาวกับสีดำ ถ้าจะจับได้สีขาวจะยกหนี้ให้ก็ไม่ต้องแต่งงานด้วย แต่ถ้าจับได้สีดำนะ จะต้องแต่งงานแล้วก็ยกหนี้ให้ ระหว่างเตรียมนั้นลูกสาวก็แอบเห็นว่า เจ้าเศรษฐีเนี่ยขี้โกง ก็เลยเขาเอาก้อนหินสีดำใส่ลงไปในถุง2อันเลย ลูกสาวก็ตกลงไปแล้วก็ไม่รู้จะทำไง ไม่จับก็ไม่ได้แล้วพอตกลงไปแล้วเขาก็อธิษฐานพระเจ้าทำไงดี แต่ความกลัวของเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าพระเจ้าไม่ช่วยเขาแต่เขากลัวกลัวจนมือสั่น แล้วก็เอามือล้วงลงไปในถุง แล้วหยิบก้อนหินเข้ามาหนึ่งก้อน ในใจรู้ว่ายังไงก็ต้องแต่งงานกับเศรษฐีแน่นอนเลย มือเขาสั่นสั่นมือเขาสั่นด้วยความกลัวมือสั่นแล้วก้อนหินก็ตกลงไปที่พื้น ก็ลงไปที่พื้นก็ไม่รู้ว่าเป็นก้อนไหนใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือในถุงมันยังเหลือหินอีกก้อนหนึ่ง ซึ่งพอหยิบหินก็บอกว่าถ้าหินที่อยู่ในถุงเป็นสีขาว ก็แสดงว่าหินที่ตกไปเป็นสีดำก็ต้องแต่งงาน แต่ถ้าหินที่อยู่ในถุงเป็นสีดำก็แสดงว่าหินที่ตกมาเป็นสีขาว เจ้า เศรษฐีก็ แพ้เลยจำนวนเพราะว่าใส่สีดำลงไป2ก้อนเห็นไหมครับว่า ในความกลัวในความตื่นเต้นหรือในการที่เรารู้สึกว่าพระเจ้าไม่อยู่ด้วยแต่จริงๆพระองค์อยู่ด้วยกับเราในทุกสถานการณ์พระองค์พร้อมจะตอบคำอธิษฐานของเราเสมอแต่บางครั้งพระองค์ก็ ปล่อยให้เราจะต้องรอเพื่อจะรู้จักกับคำว่ารอคอยและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในพระคัมภีร์โครินธ์นะครับใน1โครินธ์บทที่2ได้บอกว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์นั้นวันนี้แม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับผมอยากให้ทุกคนยังมีความเชื่อ แล้วก็ยังรักพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้าให้พระเจ้าก่อนและพระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงไว้ให้กับเราครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้สวัสดีครับ